แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้พ้อกันอีกแล้วท่านผู้ชม เอาพ้อกันอีกจักคลิปเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้อง ตามต่อลาวพัฒนาพ่อเซียงเงิดกับพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยมาตามคำขอท่านผู้ชม เห็นใต้คอมเมนต์พ่อเอฟซีขอ แนวทางลาวพัฒนาเลขดับของพ่อจ่อย พ่อจ่อยมาแล้วท่านผู้ชม มาตามคำขอเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชม ลาวพัฒนาพ่อจ่อย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อยกับพ่อเซียงเงิดเด้อค่ะเด้อ ในคลิปนี้ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขให้แอดมินหนูน้อย มาวางทางช่องฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อจ่อย พ่อเซียงเงิด หรือเซียนท่านอื่นทางช่องหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ ติดต่อขอสมุดได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 ขอสมุดได้หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ อ่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านแรกเป็นพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อย เลขเด่นนะคะ งวดว่าหนึ่งหันเลขเด่นพ่อบ่มาเนาะท่านผู้ชม เลขเด่น 4 5 6 แต่ว่าพ่อเจาะแตกไปที่ 72 นะคะเด้อ เลขเด่นบ่มาท่านผู้ชม เจาะแตก พ่อจ่อยจับคู่แม่นเด้อท่านผู้ชม พ่อจ่อยจับคู่ค่อนข้างที่จะแม่นเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นงวดนี้พ่อจ่อยนะคะ ได้เด่น 2 3 4 จับคู่ 10 20 40 48 49 59 29 39 และ 14 นะคะ เก้าคู่เก้าหางท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม พ่อจ่อยกันเบิ้ลมาให้นำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเอาเลขดับก่อนท่านผู้ชม ดับหน่วยบน ต่อมาดับหน่วยบนเด้อค่ะเด้อ ดับหน่วยบน ดับหน่วยบนงวดนี้ได้ดับ 3 นะคะ ดับหน่วยบน ดับ 3 ท่านผู้ชม ดับบนทุกหลัก ย้ำเด้อท่านผู้ชม เลขดับไม่มีในกองสลากนะคะ ดับบนทุกหลักท่านผู้ชม งวดนี้ได้ดับ 3 ดับบนทุกหลัก ดับ 3 ดับหน่วยบน ดับ 3 เอาท่านผู้ชม หนูน้อยเขียน 3 เทื่อเดียวแล้วก็แล้ว ดับบนทุกหลักคือ 3 เขียนเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเนาะท่านผู้ชม ดับหน่วยบน 3 ดับบนทุกหลักก็คือ 3 นะคะ ชนกันเด้อท่านผู้ชม ชนกัน 3 กับ 3 นะคะ กันเบิ้ลมีอยู่สามคู่ท่านผู้ชม เขียนไว้หม่องใดน้อท่านผู้ชม คือเต็มหน้ากระดาษแล้ว เบิ้ลเนาะค่ะเนาะ พ่อให้มาท่านผู้ชม หนูน้อยสิเขียนลงทั้งหมดเลยเด้อค่ะเด้อ กันเบิ้ล กันเบิ้ลหนูน้อยสิเขียนไว้แก่นี้เด้อค่ะเด้อ กันเบิ้ลนะคะ มี 11 22 และ 44 นะคะ กันเบิ้ลสามคู่ท่านผู้ชม สามคู่สามหางนะคะ คือ 11 22 44 นะคะ ต่อมาเป็นของพ่อเซียงเงิดเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม ของพ่อเซียงเงิด ตั้งแต่พ่อวางชุดเต็มมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็คือ 12 คู่ ชุดเต็มของพ่อคือ 12 คู่ท่านผู้ชม 12 คู่ พ่อวางมาเป็นงวดที่ 3 เด้อท่านผู้ชม พ่อเซียงเงิด 12 คู่บนล่างไปกลับบ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม พ่อเซียงเงิด พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ พ่อเซียงเงิดนะคะ เด่น 7 กับ 8 เด่นตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม ของปู่สังขากะเด่นตัวเก่า ของพ่อเซียงเงิดได้เด่นตัวเก่า เลขสิมาตัวเก่าบ่ท่านผู้ชม เด่น 7 กับ 8 จับคู่มี 87 97 07 88 98 08 89 99 09 81 91 01 90 สิบ่มาตามหลังบ่ท่านผู้ชม ชุดเต็มของพ่อเซียงเงิดท่านผู้ชม หนูน้อยวางมาสามงวด เข้าทั้งสามงวดเด้อท่านผู้ชม ลองพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่ 4 เด้ ก่อนหน้านี้หนูน้อยวางชุดลาวพัฒนาของพ่อเซียงเงิด 10 คู่ท่านผู้ชม 10 คู่ แต่ว่าชุดเต็มพ่อส่งให้หนูน้อย งวดนี้เป็นงวดที่ 4 สามงวด เข้าทั้งสามงวดเด้ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม ชุดเต็มของพ่อเซียงเงิด คลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ